คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
คุณแอนนาจะมาเล่าถึงประสบการณ์ตอนไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งกับคุณแม่แล้วก็ลูกชาย จนทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวสุดสยองที่ไม่อาจลืมเลือนครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักสี่ปีที่ผ่านมา โรงแรมชายล้วน เดี๋ยวรอการติดต่อไปที่สายของคุณแอนนาสักครู่หนึ่งนะครับ มีข้อความนี้คุณสปายซีดบอกว่าแก่แล้วครับ ครับ <laughs> เออ มันเป็นคำตอบที่ผมไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้ว คือปกติด้วยความที่อายุมันมากขึ้น อยู่ที่บ้านเดี๋ยวนี้นอนหัวค่ำ ตื่นตีสี่ตีห้าหกโมง ตื่นมารดน้ำต้นไม้ ใช่แล้วล่ะ อันนี้คืออารมณ์วัยทองแล้ว <laughs> อ่ะตอนนี้เราติดต่อกับสายคุณแอนนาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากันเลยครับ สวัสดีครับคุณแอนนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลับไปยังครับเนี่ย
ค่ะ <chuckles> นิดหนึ่งค่ะ
เออเข้าใจได้นะ เข้าใจได้นะ เออ มันก็จะมีช่วงแบบวุบวุบวิบวิบวับวับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ พรุ่งนี้ทำงานไหมครับ
ๆ ก็ทำค่ะ ทำแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เช้าป่ะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ค่ะ <chuckles>
โอ้ได้อยู่เท่ากับ
ถ้าก็ไม่ได้
<laughs> นะฮะคุณ
<chuckles> ได้ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
คุณแอนนาตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
อา อยู่แถวบางแคค่ะ พุทธมณฑล
แถวพุทธมณฑลนู่นเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะฮะ แล้วคุณแอนนากับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ก็สดตอนช่วงสักก่อนเที่ยงคืนค่ะ บางวัน แล้วก็ส่วนมากก็ย้อนหลัง
เต็มเต็มไปเลยโอ้ยขอบคุณมากนะครับวันนี้มาคุยกันแบบสดๆช่วงเวลาแบบนี้ตีสามสิบแปดนาทีคุณแอนนา
ชอบมาก <chuckles> ฟังค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงแรมที่หนึ่งก็แล้วกันที่เราจะไม่ระบุชื่อไม่ระบุสถานที่ตั้งแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะของโรงแรมแห่งนี้บางอย่างถ้าพูดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของเขาจะรู้ คนเขาจะรู้เราละไว้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เออนะฮะโรงแรมปกติผมคิดว่าทีมงานเขียนชื่อผิดมันมีแต่โรงเรียนชายล้วนอันนี้โรงแรมชายล้วนผมไม่เคยได้ยินต้องมาฟังเรื่องนี้ครับ
<chuckles>
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ได้ค่ะ
อืม
โอเค เริ่มเลยนะคะก็
ได้ครับ
เอ่อ ก่อนอื่นก็สวัสดีคุณแจ็คนะคะ แล้วก็ทีมงาน แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย
ครับผม
นะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ ที่ไม่คิดว่าจะ จะเกิดขึ้นกับตัวตัวเองอะนะคะเพราะว่า
ครับ
อย่างแรกเลยโรงแรมเนี้ยที่จะไปที่ไปเนี่ย เป็นโรงแรมที่เราไปกับครอบครัวเป็นประจำไปบ่อยเป็นสิบครั้งละ
ครับ อืม
เพราะว่าคิดดูว่าถ้าใครสักคนมีมีการไปน้อยคนนะที่คนจะไปนอนโรงแรมเดิมเป็นสิบครั้งจริงไหมคุณแจ็คว่าไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะต้องคุ้นเคยพอสมควรเราจะต้องวางใจอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนกับแทบจะหลับตาเดินได้แล้วในนั้น
เต็มที่เนี่ยสามครั้งก็แบบ
มัน ถูกถูก
เต็มที่แล้วนะ
ใช่
เออ
ใช่เราไปบ่อยเพราะว่าที่เนี่ยเดี๋ยวต้องบอกว่ามันเป็นอ่าบ้านเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนที่จังหวัดนั้นนะเพื่อนสนิทคบกันแบบว่าจะยี่สิบปีแล้วแล้วก็ไปบ่อยเดี๋ยวงานบวชเดี๋ยวงานอะไรไปกับไปหาเพื่อนไปบ่อยแล้วก็ไปนอนที่นี่ประจำ
ครับ อืม อา ครับ
นะคะโอเคเริ่มเลยก็คือแต่ครั้งเนี้ยความรู้สึกที่เราไปที่โรงแรมเนี้ยมันเปลี่ยนไป
อืม ครับ
ตลอดกาล
อา
<laughs> โอเคก็วันนั้นเราก็ไป
อา
พาคุณแม่กับลูกชายไปเที่ยวนะก็ไปพักที่เดิมเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บอ่าก็วันนั้นเนี่ยไปได้ห้องพักที่อยู่ชั้นชั้นสามนะคะ
ครับ อืม
ห้องเนี้ยมันก็ไม่แปลกอะไรแต่รู้สึกว่ามันก็คือไกลจากลิฟต์พอสมควรเพราะว่าจริงๆปกติส่วนมากเขาคุณแม่ไปด้วยก็จะจองใกล้เข้ามาหน่อยอันนี้มันคือสุดทางออกจากลิฟต์มาเนี่ยมองตรงไปเนี่ยสุดห้องแทบจะเป็นห้องสุดท้ายเลย
อา อา
นะคะแล้วลูกชายเราเนี่ยก็โตแล้ววัยรุ่นแล้วเขาก็ขอแยกนอน
อา
ทีนี้เราก็จองสองห้องก็เขาพนักงานก็บอกว่าได้ห้องนึงเป็นห้อง connect นะคะอีกห้องนึงแยกแล้วก็บอกว่า connect กันเลยไม่ได้เหรอคือลูกชายกับเราได้เลยไหม
อา ครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะห้องคุณพี่อ่ะไอห้องที่ติดกับคุณพี่อ่ะคือคือไม่ได้ค่ะ
อืม
เราก็คิดว่ามีคนพัก
อืม
อ่ะโอเคสรุปแอนกับแม่เนี่ยอยู่ห้อง connect ซึ่งอีกฝั่งล็อกถูกไหมคะ
ครับ
ส่วนลูกชายอยู่อยู่อยู่ห้องนึงตรงข้ามกันตรงข้ามทางเดิน
อาๆ อา
เป็นห้องสุดท้ายแทบอ่าก่อนรองสุดท้ายของของอ่าชั้นเลย
ครับ
ทีนี้ห้องเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นปกติทุกอย่างแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าคือเราอะพอเราเราอยู่ห้อง connect เราก็เหมือนใครเป็นมั่งเหมือนมันจะต้องไปเอามือไปบิด
เป็น ผมเป็น บิด บิดก่อนว่ามันเปิดได้ไหม
เป็นไหม
ถ้ามันเปิดได้มันไม่ดี
ใช่
มันก็ต้องมาหาทางปิดให้ได้อะ
ถูก ถูกถูกแล้วก็เอามือไปบิดไปบิดก็เอิมก็ล็อก
เออ เออ เออ
โอเคสภาพในห้องพอเข้าไปขวามือเปิดเปิดห้องเข้าไปขวามือเป็นห้องน้ำ
อืม
นะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นเตียง single bed สองที่มีเอ่อโคมไฟกั้นฝั่งคุณแม่เนี่ยปลายเท้าเนี่ยตรงกับทีวี
ครับ อืม
ฝั่งของแอนปลายเท้าตรงกับประตู
ครับ
ประตู connect เลยอ่ะตัดภาพไปแป๊บหนึ่งก็กินข้าวไปไหนเสร็จปุ๊บ
อืม
พอเอาคุณพอค่ำๆก็เอาคุณแม่เอาลูกขึ้นมาส่งที่ห้องเพื่อนก็มาแล้วเพื่อนก็มารวมตัวก็ดิ้งกันที่ทะเล
ครับ ครับ อืม
เออบอกโรงแรมนี้อยู่ติดทะเลนะคะ
ครับ
โอเค ดิ้งกันที่ทะเลก็ประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนเราขึ้นมาเหมือนเดิม
อืม
ขึ้นมาอาบน้ำอาบท่านอน ก็ไม่มีอะไรปกติแล้วก็คุยกับคุณแม่อยู่ปกติ
ครับ
อ่ะคุณแม่ก็นอนเราก็นอนปิดไฟ พอล้มตัวลงนอนเนี่ย ยังไม่ได้หลับนะคะตอนนั้นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายังไม่ได้นอนเพราะว่ายังพูดพูดกับแม่อยู่เลย
อืม ครับ
แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มีเสียงคนเปิดประตูเข้ามา
อืม
เสียงคนเปิดประตูห้องแล้วก็อุ๊ยเราก็ลุกขึ้นนั่ง ใครอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ชะโงกไปค่ะตรงปลายเท้าเราก็จะเห็น ปลายอ่าทางเข้าห้องน้ำถูกไหมคะ
อืม ๆ
เราเห็นขาเนี่ยชักชักเข้าห้องน้ำไปแบบฟึบก้าวเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ
ขาหลัง
ครับ
เป็นกางเกงยีนนะคะถอดรองเท้าเราก็พุ่งเลยก็เฮ้ยใครอ่ะเราก็ลุกขึ้นแม่แม่คนเข้ามาอะไรเงี้ย
อา
เราก็เดินวิ่งไปเลยค่ะปุ๊บเปิดไฟ เป็นผู้ชายค่ะอยู่ในห้องน้ำถอดเสื้อ
อา เฮ้ย อา
ใส่กางเกงยีนขายาว
ครับ
ถอดเสื้อนะคะ
ผมนึกว่าเปิดประตูเข้าไปจะไม่เห็น
ผิวคล้ำๆ
นี่คือเห็นเป็นผู้ชายเลยเหรอ?
เห็นเลยค่ะแล้วก็เป็นผู้ชายเขาก็ตกใจค่ะเขาก็ทำหน้าเลิ่กลั่ก
เฮ้ย เออ อ้าว
เราบอกเข้ามาได้ไงอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเข้ามาได้ไงคือตกใจมากเขาก็แบบเขาก็ เขาก็ไม่พูดนะคะแต่เขาเออเอออย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็ ดึงมือค่ะดึงเขาออกมาแล้วก็ออกไปแล้วคือประตูห้องน้ำอ่ะมันก็ใกล้ๆกับประตูทางออกอยู่แล้วเราก็ดึงเขาก็
เออ ครับ
คือเขาก็ไม่ไม่ฝืนมากแต่เขาก็เหมือนกับเขาตกใจอ่ะ
ครับ
เราก็ตกใจแล้วก็ดันดันออกไปออกไปเอาเข้ามาได้ไงเนี่ยแล้วก็แต่ดังกว่านี้ค่ะคือตอนนั้นโวยวายกว่านี้
อา เออ
เขาไม่ได้ไงว่าอะไรก็ปิดปุ๊บก็แม่เข้ามาได้ไงอ่ะโอ้ยแกล็อกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ่าเสร็จ แต่ก็คุยคุยกันแป๊บนึงก็ล้มตัวลงนอนปิดไฟเหมือนเดิม
เออ โอ้โฮ
พอล้มตัวลงนอนค่ะ ปึ้ง ลืมตาค่ะสะดุ้ง
อา อา
เมื่อกี้ฝัน
อา เฮ้ย
เมื่อกี้เราใช่ ตอนนั้นอ่ะ
อา
ใช่ค่ะร้องเฮ้ยเลยพอเราลืมตาขึ้นมาเราบอกเฮ้ย
อา
เฮ้ยไม่ใช่นะยังไม่ได้นอนเลยคิดอย่างนี้นะคะ
อาอา
ก็งงๆแป๊บนึงค่ะแล้วก็พลิกไปพลิกมาแป๊บนึง
ครับ
แล้วก็หันหันไปหันมาแป๊บนึงก็ยังนอนอยู่ที่เดิมแล้วก็งงว่า ไม่หลับไปหรอเมื่อกี้ฝันเหรอ
แม่อะ
ในขณะเดียว
เออ
แม่แม่ก็คือคือเหมือนเขาก็นอนเราก็แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยเรียกเรียกเบาๆอ่ะเขาก็เงียบๆค่ะ
ครับ ครับ อา ๆ
แต่คือเราก็แปลกแปลกมันปนตอนนั้นยังไม่ไม่คิดค่ะไม่คิดว่าผีคิดว่า เอ๊ะมันมันเหมือนกับ หลับหรือตื่นวะคืองงอ่ะเอาเอาแค่นั้นคืองง
อา อา อา
เสร็จปุ๊บก็ไอ้ระหว่างที่เราคิดอยู่เนี่ย ปิดไฟเหมือนเดิมนะทุกอย่างยังมืดอยู่
ครับ ครับ
คราวนี้ก็เป็นเสียงเคาะประตูเลยค่ะเคาะประตูแบบรัวมากแบบปัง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 แล้วก็เฮ้ย
อา
แล้วก็ลุกขึ้นนั่งอีก แล้วก็ปิดบอร์ดแบบตกใจอะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่
อาอา อา
แล้วแม่ก็ ใครเคาะอ่ะแม่ก็พูดนะคะใครเคาะอ่ะ
ครับ
เสร็จ เป็นเสียงลูกชายค่ะ แม่แม่แม่คนขึ้นมาเต็มเลยแม่
อา เออ ๆ ๆ ๆ
เออลูกชายตะโกนตะตะโกนเราก็รีบเปิดเพราะว่า
ครับ
คือไม่ได้ดูเพราะว่าที่ประตูไม่มีตาแมว
ครับ
นะคะเราก็ได้ยินเสียงลูกเราก็เปิดออกพอเปิดออกไปอ่ะ ประตูก็จะตรงกับประตูห้องลูกชายแล้วก็เห็นลูกชายโผล่ออกมาจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ยืนอยู่ในห้องตัวเขาแล้วก็มองไปทางซ้ายค่ะ ปึ๊บพอมาทางซ้ายมันจะเป็นแนวยาวทางเดินไปถึงลิฟต์ถูกไหมคะยาวๆเลย
ครับ ครับ
คนค่ะ ผู้ชายประมาณ สามสี่สิบคนอะ
ฮะ
ประมาณเนี้ย
ฮะ
เยอะเยอะอะก็ขนลุก
ครับ ครับ
คือเขาทุกคนนะคะ เดินเดินเดินอยู่บางคนก็ยืนพิงกำแพงค่ะกอดอก
อา
บางคนก็เหมือน ยืนหันมามองเราบางคนก็มองเราบางคนก็ไม่ได้สนใจเรา
ครับ
บางคนก็หันเข้ากำแพงเอียงข้างแบบคือทำกิริยาของเขาไปอ่ะต่างคนต่างทำของเขาไปอ่ะ
อา
ใส่เสื้อบางคนถอดเสื้อบางคนใส่เสื้อกล้าม
ครับ
กางเกงยีนกางเกงสีน้ำตาล
มีครบหมด
คือแต่สีจะเป็นโทนนั้นเลยนะคะแล้วก็
อืมอืม ๆๆอืม
ถอดเสื้อกับใส่เสื้อมีประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็เฮ้ย แปลกมากแล้วก็หันไปหาลูกไมเนอร์เข้าห้องไปนะลูก
อืม
ล็อกเลยอย่าออกมา ออกปิดปิดปิดอ่ะแล้วก็ปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ล็อก กลับมานั่งค่ะแบบ แม่ก็พูดใครเหรอเขาบอก
อืม
แม่ก็แบบใครบอกไม่รู้เหมือนกันเต็มเลย
ครับ
ใครก็ไม่รู้อ่ะเออนอนนอนนอน <coughs> ระหว่างที่นอนอ่ะ พอกำลังจะนอนค่ะ
อืม
คราวนี้ก็คือพอ เป็นเสียงค่ะเป็นเสียงวง
อืม
เหมือนวงโยธวาทิตอะค่ะ
ฮะ
เหมือนเหมือนกลองเหมือนฉาบเหมือนแบบ
อา
คือวงโยอะประมาณมัธยมอะฟีลแบบนั้นอะ
ๆครับ
ทีนี้เราก็ ใครมาเล่นอะไรคือแบบ
หือ
ตอนแรกยังนิ่งๆก่อน
อืม
ใช่ค่ะก็ดังแว่วขึ้นแล้วก็แว่วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น บอกแม่ใครมาเล่นอะไรอะ
ครับ
แล้วแม่ค่ะเขาก็นอนตะแคงไปทางนู้นนะคะเขาก็พูด
อืม
บอกว่าเออแกช่างเขาเถอะเขาซ้อมดนตรีมั้ง วงเขาซ้อมดนตรีมั้งบอก จะมาซ้อมอะไรป่านนี้หรอ
เดี๋ยวนะ
ลูกค้านอนกันเต็มห้อง
นี่มันโรงแรมนะ
ใช่ ใช่คือตอนนั้นคือคือเราแบบงงค่ะยอมรับว่างง
เออ อา อา
ไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้ที่ที่คนเต็มถึงลิฟต์ก็ยังงงอยู่
อา
แล้วก็ คือมันเล่นกันดังมากแล้วก็แบบเราก็ลุกเลยค่ะแบบโมโหมากแบบอะไรนอนไม่หลับเลย
ครับ ครับ
แหวกม่าน แหวกม่านไปดูค่ะ
อา
ข้างโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นสนามอ่ะเราไม่ระบุละเอียดเอาเป็นว่ามันเป็นเป็นวงที่เหมือนกับรถวิ่งได้นะคะ
อา อา ครับ
เราก็เหมือนเป็นเป็นลู่วิ่ง feel feel นั้นอะเป็นโค้งๆแบบนั้นเราก็มองเข้าไปมองลงไปมันก็เห็นเห็นไปปลายเหมือนกับวงเนี้ยเขาไปอยู่ทางนู้นละเหมือนจะหลุดโค้งนู้นละ
อืม อืม ครับ
แต่เห็นเลยว่าคนเยอะอะแล้วก็แต่มันไกลอะแล้วมันก็มืดอะสายตาก็ไม่ค่อยดีมากแล้วก็
อา
เฮ้ยแม่เขาซ้อมวงจริงๆว่ะไปแล้วอะ
อา
เสียงก็แว่วแว่วแว่วลง
อา
ค่อยๆทันใดนั้นปุ๊บ
อา
เราก็ลืมตาค่ะสะดุ้งตื่น
อืม
แต่คราวนี้เรานั่งหลับอยู่ตรงโซฟา
อ้าว หลับ อา
ใช่
อา
หลับอยู่ตรงโซโซฟาเก้าอี้ตรงม่านนะคะ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะเราไม่ได้ลุกไปตรงนั้นเลย
อืม แต่เราไปหลับ
แล้วแล้ว
เราไปตื่นตรงนั้นไง
ใช่สะดุ้งปึ้ง
อา อา
แล้วก็ คือข้างหลังเป็นม่านที่เราแหวกเมื่อกี้
อา
แล้วเราก็แบบ งงหนักเลยค่ะคราวนี้ก็แบบเฮ้ยแปลกๆนะ
ครับ
<laughs> แต่ฉันรู้สึกว่าแปลกๆเดินมาก็เดินเดินมาแม่ก็หลับค่ะแม่หลับอ่ะ ก็เดินมาที่ที่นอนแล้วก็ดูนาฬิกาค่ะ
อืม อืม
ตีสามนิดๆตีสามกว่า
ครับ ครับ
ๆก็ เอ๊ะแปลกมากเลยวันเป็นวันนี้เป็นวันที่แปลกมากก็ยังค่ะยังยังไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับ
เต็มที่แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันประหลาดอ่ะมันไม่มีใครที่เป็นแบบฉันแน่เลยวันเนี้ย
อา
เสร็จคราวนี้ก็ กำลังจะนอนค่ะ
อืม
กำลังจะครึ่งหลับครึ่งตื่นรอบนี้เหมือนเป็นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเหมือนจะหลับมากที่สุด
ครับ
นะ นาฬิกาโทรศัพท์ดังโทรศัพท์ปลุก
อืม
เราตั้งไว้แปดโมง
อืม
โทรศัพท์ปลุกแล้วหยิบโทรศัพท์มาดูอุ้ยแปดโมงแล้ว
ครับ
แบบอะไรยังไม่ได้นอนเลยแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คือมันจะมีอ่าบุฟเฟ่เช้าใช่ไหมคะก็แม่แม่ลงไปแม่ลงไปกินข้าวไหมแปดโมงแล้ว
อืม
แม่ก็แม่ก็ก็พูดค่ะ แกลงไปก่อนฉันง่วงขอนอนต่อ
ครับ ครับ
พูดอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ลุกขึ้นมานั่งเราก็มองค่ะมันก็มืดอะค่ะ
อา
ฟ้ามันมืด
อา
แต่ คือแต่เราอะคือมันคือม่านเขาไม่ได้ทึบมากเรารู้สึกว่ามันยังไม่สว่างเราก็แบบมันแปลกตรงนี้เราก็เออแม่งั้นเดี๋ยวหนูไปกินกาแฟก่อนนะเดี๋ยวขึ้นมาหาใหม่
อา ครับ ครับ
โอเคเราก็ลงไปเลยค่ะ ลงไปลงลิฟต์ไป ชั้นแรกอ่าชั้นล่างเป็นห้องอาหารแล้วก็เข้าไปที่ห้องอาหาร
อืม อืม
ปกติแต่ก็ไม่มีคนนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเวงวางเวงใดๆคือเฉยๆแต่รู้สึกว่าทำไมมันมันยังไม่สว่างเลยแปดโมง
ครับ
คิดอย่างนี้
อืม
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปค่ะ พอเปิดประตูเข้าไปอ่ะ คนเต็มห้องอาหารเลยค่ะคุณแจ็คเป็นผู้ชายล้วน
อา อา
ไม่มีผู้หญิงเลย
ครับ
เป็นผู้ชายนะคะเหมือนทรงเดียวกับตรงลิฟต์เลยค่ะ
อืม
คือถอดเสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อกล้ามกางเกงยีนกางเกงขายาว บางคนตักข้าวต้มอยู่บางคนอยู่ชั้นกาแฟคือเต็มห้องอาหารไปหมด
อา
เหมือนเขาพักกินข้าวกันอยู่อะค่ะ
ครับ
เหมือนเขาเขามากินข้าวตอนเช้าเราก็แบบ
ครับ
เฮ้ยทำไมมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยเราก็คิดงี้นะมันก็แบบ
อา
อ่ะเราก็มองมองไปมองมาแล้วก็เดินเดินเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็สะดุดสะดุดบางอย่าง
ครับ
ตกใจมากแบบสะดุดปุ๊บเราก็หันรีบหันมา
อืม
เป็นเสียงด่าค่ะเฮ้ยแบบแล้วก็ด่าแบบจุดๆๆต่อเลย
เป็น เป็น เป็นอะไรนะครับ?
เป็นเสียง เป็นเสียงด่าเป็นเสียงด่าค่ะแล้วก็
อา
แบบด่าแต่แอนจุดๆๆไว้ไม่พูดคือด่าหยาบ เฮ้ยมึงแล้วก็จุดๆๆอย่างนี้เลยนะคะ
อา อา
คือหันมาเป็นลุงค่ะแก่ๆ
อา
นั่งอยู่แล้วก็ยืดขามาเป็นขาเทียมค่ะ เราสะดุดขาเทียมเขา
ฮะ ฮะ
เราเดินสะดุดขาเทียมเขาคุณแจ็ค
อา ครับ
เราแอตกใจมาก
ไม่ ๆ ที่ผม ฮะ นี่คือผมกำลังงงว่า อิหยังวะอยู่ไง อะไรมันอยู่ในโรงแรมเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่
เออ
เป็นขาเทียมแล้วก็ลุงคนนั้นก็คืออายุเยอะหน่อยค่ะแล้วแต่ว่าเขาก็เขาก็ยันตัวขึ้นมาค่ะด้วยขาเทียมแล้วก็ไอ้ที่ค้ำยันอีกอันนึงอะ
เออ อา
ยันตัวขึ้นมาจากที่นั่งที่เก้าอี้เราก็ไหว้เลยค่ะบอกอุ้ยลุงหนูขอโทษหนูไม่เห็นจริงๆบอก แล้วเขาก็ยันตัวขึ้นมึงเดินภาษาอะไรแล้วก็ด่าแบบชุดใหญ่เลยค่ะ
อา อา
หยาบมากไอ้ก็แบบ
ครับ
ลุงหนูขอโทษเราแทบจะกราบเลยอะเราแทบจะกราบเลยนะคะ
อา ครับ
ลุงหนูขอโทษจริงๆหนูไม่เห็นจริงๆมึงเดินยังไงแบบ
อาๆ
ไอ้เด็กจุดๆๆๆเสร็จ
ๆ
เขาก็ยกไอ้ที่ค้ำยัน อ่าที่ช่วยเดินนะคะไม้ไม้อะ
อา อา
ยกจะฟาดเราค่ะ
ครับ
พอเขาจะฟาดเราเราก็ป้องอย่างเงี้ยพอแล้วเราก็สะดุ้งตื่นค่ะ
อ้าว
เออ จริง
เดี๋ยวนะคุณแอนนานี่มันฝันเหรอ?
สะดุ้งตื่นมาปึ้ง ใช่ซึ่ง
อ้าว
มันทุกครั้งนะคะคุณแจ็คมันไม่ได้ฝันแอนยังไม่ได้หลับมันไม่มันจริงมาก
ครับ อา
แปลกมากไม่
อา
ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมา
อา
คราวนี้ลุกขึ้นนั่งเลยอ่ะนั่งขัดสมาธิบนเตียงแม่ก็นอนอยู่ข้างๆนั่งแบบนั่งคิดเลยอ่ะแบบ
ครับ เออเออ
อะไรอ่ะ และก็คิดกับตัวเองค่ะว่าอ๋อเนี่ยเหรอผีหลอกใช่แน่ๆเลยว่ะ
อา
คิดอย่างนี้เลยลุกแล้วลุกค่ะลุกไปล้างหน้า
ครับ
ล้างหน้าในห้องน้ำเปิดไฟห้องน้ำปิดไฟกลับมานั่งที่เตียง
อา
อ๋อนี่เหรอผีหลอกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้เคยนิดนิดหน่อยหน่อยเราเราก็หาทางเอ่อเหตุผลแก้มันตลอดแต่ครั้งเนี้ยคือแบบอ๋อนี่เหรอเวลาผีหลอกเขามาทำให้เราเหมือนฝันแบบนี้เหรอเราคิดคิดกับตัวเองนะคะ
ครับ อา อืมอื ม ๆ ๆ
รู้แล้วผีหลอกแน่นอน
ครับ
เราก็หยิบหยิบนาฬิกามาดูมันไม่ใช่แปดโมงอะตีสี่กว่า
อา ครับ
ไอ้โทรศัพท์ขึ้นว่าตีสี่กว่าเราก็วางแล้วก็อ่ะพอละคือคือรู้แล้วว่าผีหลอกแน่นอนกลัวนะคะแต่ก็มันจะเช้าแล้วอะเราคิดว่าเอ้ยจะเช้าแล้วอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ก็พระอาทิตย์ขึ้นละเราก็นอน
อา ครับ
เราก็หันตะแคงไปทางแม่แม่เนี่ยหันตะแคงไปทางนู้นตลอดเลย
อ้อ
เราก็หันไปทางแม่แล้วก็ยังไม่หลับตาเลยค่ะนอนคิดอยู่
ครับ
แล้วสักพักค่ะแป๊บเดียวค่ะเตียงข้างหลังเรายวบ
อา
เชื่อไหมคุณแจ็คตอนนั้นเองคิดในใจว่าอะไรวะอย่าบอกนะ
อา
อย่าบอกนะว่าอีก
ๆ ครับ
คิดอย่างนี้เลยค่ะว่ามาอีกเหรอคือแล้วก็หันไปค่ะพอหันไปปั๊บคราวนี้มันขึ้นกระโดดค่อมเลยค่ะเป็นผู้หญิง
อา อา ครับ
เปลือยกายหมดเลยค่ะ
อา
ค่อมตรงหน้าอกแล้วก็บีบคอ
ครับ
แล้วก็ไม่ใส่เสื้อแล้วก็ตาโปนแล้วก็ฟันแหลม
อา
แฮ่อย่างเงี้ยแล้วก็บีบคอ
ครับ
ตัวเนี่ยลื่นเป็นเมือกเลยค่ะ
อา
ตัวสีสีเนื้ออมอึดเขียวๆแบบ
ครับ
ผมยาวโหสุดๆแบบเรานี่แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองคือตอนนั้นคือกรี๊ดไม่ออกเขาเขาบีบคอเราแน่นมาก
ครับ อา ๆ
เจ็บเจ็บเลยค่ะเราก็ดิ้นดิ้นดิ้นแม่แม่เราก็เรียกแม่คือเอางี้ดีกว่าเรียกแม่หน้าหันไปไม่ได้อะคือความที่เขาบีบไว้อะได้แต่ตาเหลือกไปมองแม่
ครับ ครับ อืม
แม่ก็ไม่ไม่หือไม่อือเลยค่ะ
ครับ
เขาก็เราก็ดิ้นดิ้นเราก็บีบเขากลับเราก็จับเขากลับพอเราบีบเขาคือแต่มันจับไม่อยู่หรอกเพราะมันลื่นมากตัวเมือกอะค่ะ
อา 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 อา
ตัวเป็นเมือกเมือก
อา
แล้วเขาก็เลยกัดแขนค่ะเขากัดแขนเรากัดแขนเราเจ็บมากแบบโอ๊ยแบบเจ็บแบบสุดๆเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
พอกัดแขนทีนี้มันก็ไม่แบบเราก็โมโหค่ะ
อืม
เริ่มโมโหทีนี้แล้วก็ท่องเป็นคนสวดมนต์อยู่แล้ว
ครับ
ท่องชินบัญชร
อืม
ก็ท่องชินบัญชรเป็นการท่องชินบัญชรที่โหดที่สุดในชีวิตเพราะว่า
อา ๆ
แบบอยู่ในคอแบบเนี้ยชัยยาสนาก็ตามแบบตะโกนอะ
อา
ตะโกนสู้อะไม่ได้ท่องในใจค่ะแหกปากเลย
ครับ ครับ
ด่าเป็นเป็นชินบัญชรเสร็จมันก็พอแป๊บเดียวค่ะสักบทสองบทเขาหมายถึงว่าวรรคที่สองที่สามของชินบัญชรอะ
อืม ๆ
แล้วบอกมึงมึงก็ด่าก็มึงจะเอาใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือสู้แล้วคือโกรธที่มันกัดอ่ะแล้วมันก็กระเด็นไปเลยค่ะ
ครับครับ อา
คราวนี้เขาก็เด็นไปเลยค่ะกระเด็นจากเราไปที่ประตูที่เอ่อห้องคอนเน็กอ่ะ
อา
แล้วก็กรี๊ดแบบเนี้ยแล้วก็กระเด็นแล้วก็แบบแวบแบบเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
อา
เปลี่ยนเป็นผู้ชายคนแรกที่เข้ามาในห้อง
ครับ
คนแรกเลยที่เดินเข้ามาในห้องน้ำ
อา ๆ
เราก็กรี๊ดค่ะแล้วก็สะดุ้งปึ้งตื่นค่ะ <laughs>
อ้าว ฝันอีก
ตื่นอีก
อาๆ
ใช่ทีนี้เราก็แบบไม่นอนแล้ว
อา
พอเจ็บเชื่อไหมตื่นมาเจ็บแขนอยู่เลยค่ะที่เขากัดอ่ะ
ที่ ไอ้ตรงที่เขากัดมันเจ็บจริงๆเออๆเออ
ใช่เจ็บจริงๆแต่ไม่มีรอยแต่เจ็บยังเจ็บอยู่เลย
ครับ
ยังเจ็บอยู่คราวนี้อาบน้ำเลย
อา
อาบน้ำแต่งตัวนั่งรอแม่เลย
ครับ
นั่งรอเลยคือรู้แล้วผีหลอกแล้วคือไม่ได้นอนเลยค่ะไม่ได้นอนเลยทั้งคืนสำหรับที่เรารู้สึกนะ
อาๆ ครับ
แล้วพอแม่ตื่นแล้วก็แม่แม่แม่แล้วก็ถามเขาบอกแม่แม่เมื่อคืนน่ะคนเข้ามาในห้องอ่ะแม่จำได้ปะ
อืมอืม
แล้วที่มีเสียงวงโยธวาทิตอะแม่จำได้ปะ
อืม อืม
แม่บอกอืมฉันก็หลับไปตอนที่แกคุยกับฉันตอนแรกอ่ะ
อืม
แล้วก็ตื่นมาตอนเนี้ยคือแม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ก็เราฝันไง แม่จะไปรู้เรื่องได้ยังไงไง
ใช่แต่เราไม่ได้ฝันน่ะคุณแจ๊คคือคือมันเหมือนมันทำคือแอนรู้สึกว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขา
เออ อา เหมือนทำให้เราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ของเขา
เขา ทำให้เรารู้สึกว่า ใช่เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ฝันนะแบบนี้แต่แต่มันไม่ได้คือเรามันเหมือนจริงเกินไปอ่ะ
อ้อ อา อา อา
ใช่ทุกครั้งเลยที่ที่เป็นแบบนั้นอ่ะ
ครับอืม อืม
อย่างเช่นตอนที่เราลงลิฟต์ไปอ่ะถ้าฝันมันจะอะไรขนาดนั้นอ่ะมันมันชัดมากค่ะ
ครับ อืมมันพูดยาก
มันชัดมาก
อย่างงี้ คุณ คุณ คุณแอนนา เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ฝันกับภาพที่มันเกิดขึ้น คือถ้ามันมีสัญญาณจากคุณแม่สักนิดหนึ่งว่า เฮ้ย เขามีความรู้สึกตรงกับเรา เฮ้ยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เฮ้ย ได้ยินเสียง ลูกเราได้ยินเสียง เฮ้ย ลูกเรารู้สึกจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันยังพอเชื่อมถึงกันได้ แต่ทั้งหมดเลยมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่า
ใช่
ตัวของคุณ
อาจจะฝันใช่ไหม
แอนนาอาจจะถูกบางสิ่งบางอย่างทำให้เห็นภาพ ณ ตรงนั้นอาจจะเรียกว่าผีหลอกก็ได้ แต่ทำให้เหมือนกับความฝัน หรือ
ใช่
เราอาจจะฝันจริงก็ได้
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ผีเสียทีเดียวก็ได้
ค่ะ
เออ มันต้องมองหลายๆอย่าง
ก็ก็ยังหาคำตอบค่ะ
อืม
ใช่ใช่ตอนนั้นก็คือบอก
อืม
ยอมยอมรับตรงๆว่าแล้วต้องอยู่อีกคืนด้วยต้องอยู่อีกคืน
อืม ครับ
แต่ว่าเช้าเนี่ยก็ไปเจอเพื่อน
อืม
คนที่เขาอาศัยที่นั่นนะนะกับแม่เขาเขาบอกว่าที่ที่เนี่ยมันเป็นอ่าเอ่อแต่ก่อนเป็นที่ท่าเรือที่ทหารเขามาส่งของมาอะไรมาอยู่
ครับ ครับ อา อา อา
มาพัก
ครับ
เออพวกแกเสียงดังหรือเปล่าเมื่อคืนเนี้ย
อืม อืม
กินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ต้องถามก่อนว่า
เราก็เลยไปไหว้
อีกอีกปัจจัยหนึ่งคือเมาหรือเปล่า?
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะไม่ไม่
อืม
อันนี้มั่นใจมากเพราะว่า
อืม
ไม่เมาแล้ว และทำไมถึงมั่นใจว่าแปลกทำไมถึงถึงคิดว่าว่ามันเป็นผีเพราะว่า
อืม ครับ
อย่างที่บอกโรงแรมนี้อยู่จนแบบ มันไม่กลัวไม่นอนห้องไหนก็ได้
อืม
มาบ่อย
อืม
ถ้าถ้าจะเป็น อ่าสมมุติว่าถ้ามันจะเป็นการหลอนน่ะนะคะเออใช้คำว่าหลอนนี่ว่าผีหลอนนี่ว่าไม่ถึงกับผีหลอก
อืม อืม
หลอนให้เรา ฝันถึงห้ารอบแบบเนี้ยมันก็แปลกมากเพราะว่าไม่เคย
อืม อืม อืม
ไม่เคยเป็นแล้วเหมือนเราอาจจะเสียงดังหรืออาจจะทำอะไรให้เขาไม่พอใจจริงๆถึงโดน
อืม เสียงดังจากอะไรจากการดื่มกิน
อันนี้ไม่รู้คิดเองเพราะว่าเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้วเวลาคุยอ่ะ
อา อืมอืม
พูดจาแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้เราก็บอกแม่เพื่อนว่าเราก็ไม่ได้โวยวายนะก็คุยปกติอ่ะเล่นกันธรรมดา
อืมอืม ครับ
ใช่
อืม
คือที่ผ่านมาก็กินอยู่อย่างนี้เหมือนกันที่เดิมอะไรแบบเนี้ยไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรก
อืม ครับ
ถูกค่ะ
อืม
นั่นแหละแต่พอค่ะค่ะ
อ๋อ ครับผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่า อย่าเพิ่งไปโทษโรงแรมเลย มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับโรงแรมก็ได้
ไม่ไม่เออ
ที่ ก็ ก็คุณแอนนาบอกว่าไม่
ใช่ใช่
ไม่ ไม่กล้าไปที่นี่แล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่กล้าอันเนี้ยจริงๆยังไปอยู่นะ
อา อา อ้าว ตอนแรกบอกว่าไม่ไปแล้ว
ยังไปอยู่ยังไปอยู่ อ๋อไม่ค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไปแล้วหมายถึงว่าทำให้เราเปลี่ยนไปความคิดเราเปลี่ยนไปเลยกับการไปนอนโรงแรม
อา อา อา
คือแอนกำลังจะบอกว่าคนเราที่มาคิดเองนะที่มันจะมาเจอเรื่องหลอกหรือหลอนอ่ะ
ครับ อา
จริงๆมันไม่อยู่ที่สถานที่อย่างเดียว
อา
แอนว่ามันอยู่ที่บางคนอ่ะที่เฮี้ยนก็ไม่โดน
อา
บางคนที่ที่ไม่มีอะไรก็โดน
อา แล้วแต่ดวงคน
มัน ถูกมันเหมือนกับวันนั้นพอดีวันนั้นอาจจะดวงตกพอดีพอดีกัน
อืมอืม ครับ อืม
ที่เราอาจจะจิตเราอาจจะลอยใช่เขาอาจจะเข้าได้ตอนนั้นอะไรแบบเนี้ย
อืมๆ ครับ อ
คิดืว่าอย่างนั้น
ม อ่า
ใช่ค่ะ
มันต้องมองหลาย ๆ มุมนะ ผมไม่อยากให้คุณแอนนาคิดไปมุมเดียวว่ามันคือผีหลอกไง
ใช่
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันไม่มีสัญญาณจากคนอื่นเลย
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าคุณแอนนายืนยันชัดเจนว่า ก็ ก็ ก็แม่ก็เห็นแม่ก็ได้ยินเนี่ย ลูก ลูกยังเปิดประตูออกมายังโผล่หน้าบอกว่าคนเต็มเลย คนเต็มเลย แล้วก็ออกไป คือถ้ามีสักนิดนึงที่ลูกกับคุณแม่เราบอกมาว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
อ้าวฝันเหมือนกันก็ได้อะ เฮ้ย ฉันฝันแปลกๆนะ สักนิดนึงให้มันแบบเชื่อมโยงกัน มันก็ยังพอ
ค่ะ
จับต้นชนปลายได้ว่า เฮ้ย ที่นั่นมันอาจจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าตัวของคุณแอนนาฝันอยู่คนเดียว หรือ
อืมค่ะ
อ่ะถ้าไม่ใช่ฝันมันอาจจะเป็นอีก อีกภพหนึ่ง อีกมิติหนึ่งที่เขาพยายามทำให้คุณแอนนาเนี่ยเห็นว่าเขาอยู่ที่นั่นนะ แต่มาในรูปแบบความฝัน
ใช่ค่ะใช่
เพื่อให้คุณแอนนาไม่มีหลักฐานว่าที่นั่นมันมีผี แต่มันคือฝัน
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นไปได้หมด
ใช่
เออ นะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าผมว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากเรื่องของการไปพักโรงแรมมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ค่ะ <chuckles>
เพราะอย่าลืมว่าวันนั้นเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่าง ตัวของคุณแอนนาก็ก็
ใช่ค่ะ
ก็ ก็สังสรรค์น่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถูกไหม
ใช่
อ่า ไม่ไม่มีหรอกที่บอก
ใช่
ไม่ ไม่ ไม่กินไม่เยอะ ผมว่าไปกับเพื่อนเนี่ย อื้อหือ เต็มคาราเบล ผมบอกเลย
มันก็เหมือนกับเป็นการมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามันเป็นกะเป็นความแปลกในชีวิตอะค่ะประมาณนี้ประมาณนี้มากกว่า
อืม อืมอืมอืม อืม
เพราะก่อนหน้านั้นก็เป็นคนจริงๆเป็นคนไม่กลัวไม่เชื่อนะเชื่อว่ามีแต่แต่เป็นคน
ครับ ครับ
ไม่ค่อยกลัวคือเฉยๆเห็นอะไรแวบๆไม่มีแต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่หรอกคือเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ อืม
ไม่ค่อยได้กลัวมาก
อืม
แต่ครั้งนี้มันเหมือนมันแปลกที่สุดในชีวิตอะที่เคยเจอประมาณนี้
อ่ะถือว่าเป็นเรื่องเรื่องแปลกดีกว่า
ใช่ เรื่องแปลกเรื่องแปลกใช่ค่ะใช่
เออ นะครับ อ่ะ โอเค โอเค ได้คุณแอนนา นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว